สวัสดีค่ะมื้อนี้เมชิตาก็จะมาแกงไข่ไก่ให้กินเนาะค่ะเนาะแกงไก่ชะนอไม่สมเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีอ่ะ อันน่องไก่ น่องนึงเนาะค่ะ แล้วก็ จะมีน้ำปลาร้าเนาะค่ะหน่อยนึงแล้วก็จะมีหน่อไม้ดองที่เมชิตา เฮ็ดเองเนาะค่ะ แล้วก็จะมีใบกะเพราเนาะค่ะ ผงอูมามิน้ำปลาเนาะค่ะ อ่ะก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นประเทศไทยของเมชิตาหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะอาจารย์มากินข้าวเช้ากันเนาะค่ะเนาะ มาเด้อพี่น้องเนี่ยตอนไก่โคโลเคเลอยู่เนี่ย <laughs> ซอยตอนใหญ่ๆเนาะค่ะเพราะได้ แคะเนาะค่ะเนาะ น้ำกำลังสิเดือดเนาะค่ะเนาะ กำลังสิสุก พอไก่สุกเราก็จะเอาหน่อไม้ดองลงเนาะค่ะเนาะ เอาหน่อไม้ดองลง ไก่ก็สุกแล้วหน่อไม้ดองลงเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ก็หาเองพี่น้องหน่อไม้หาเอง แม่ชิตามักกินอันบ่ค่อยมักกินไก่ปานใดมักกินหน่อไม้ดองก็เลยใส่หน่อไม้ดองหลายเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ก็หลายอยู่ <laughs> ให้เขาไป ให้เขาไปสามสี่กระปุก ปุกใหญ่ๆจังซี่ ก็ปานนี้ว่าให้แล้วเพราะว่าเอาไว้กิน <laughs> ก็ จะใส่ น้ำปลาร้าเนาะค่ะ จะใส่หลายเนาะค่ะเพราะว่า อ่ามันจะเค็มเนาะค่ะ มันสิเค็ม ก็ใส่ผงอูมามิแล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ใส่หน่อยใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ห้องก็ ให้มันใส่น้ำปลาหน่อยนึงเนาะค่ะเพราะว่าหน่อไม้เขาก็เค็มแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาหน่อยนึง หน่อไม้เพิ่นก็เค็มแล้ว <coughs> โอ้ยบ่ค่อยสบายไปนะมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากิน น้ำเมชิตา แล้วก็ค่อยใส่ใบกะเพราเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นฟดเดือดเดือดกัน จะฟดเดือดเดือด ใกล้ๆสิเบิดแล้วมั้ง <coughs> เร่งบ่ค่อยขึ้นปานใด ปีนี้เฮ็ดได้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นไปกินตั้งหลายกระปุกเนาะค่ะเนาะ ให้ส่ำนี้ ไม่ได้เพิ่นไปไปกินหลายก็นั่นคือกัน อันนี้ก็เป็นหน่อไม้เคียนเนาะค่ะหน่อไม้เคียน อันนั้นเป็นหน่อไม้ สดหน่อไม้สับเอาเนาะค่ะ คั่วหมอยแตกไหม เด้อพี่น้องมากิน แกงหน่อไม้ ใส่ไก่แซ่บๆ สีสันน่ากิน มันหน่อไม้ดองของเรา หน่อไม้เฮ็ดเองเนาะจ้ะบ่ได้ซื้อตลาดตะลี่หยัง เฮ็ดใส่กวกใส่ขวดไว้ สีสันน่ากินมากมาก วดลวกลวก มาเด้อไปกินแกงหน่อไม้นำกันเนี่ย อากาศเย็นๆในสดมันร้อนเนาะค่ะเนาะ มันกำลังเดือดปุดปุดปุด เดือดขาย นี่ ห้องครัวของคนจนจน จะมีใครสนคนจนอย่างเรา ดำดำดำซ้ำก็เสือเก่าเก่า บ่าวคนใดที่มาสนใจเฮา เลยต้องนอนหนาว ห้องเราไม่เอาไหน ห้องนอนของคนรวยรวย คงมีคนสวยนอนซับเย็น เหนียวก็เอาอะ ใบกะเพราใส่เนาะค่ะเนาะ ไปสิเอาผักอีตูก็ได้แล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่คนมัก แต่ว่าไม่จาน อันบ่มีผักอีตูไม่ตาเลยเอาใบเอาใบกะเพราใส่ <laughs> ปักนางตู่ แล้วเอาใบกะเพราใส่เนาะค่ะเนาะ อีแซนออกจะออกมาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ น่ากินมากเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมชิตาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของเมชิตาอะไรต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อายุดีมีแห้งสุผู้สุคนเนาะค่ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำร่ำรวยๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ